เปิดดวงเดือนกรกฎาคม ชาวลัคนาราศีมีน ยิ่งขยันยิ่งรวยมากและรวยสุดๆในปีนี้ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับ เป็นคิวของคนที่ผูกดวงมาแล้วนะครับ ใช้วันเดือนปีเกิดพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับไปผูกดวงมาลัคนาสถิตมีนครับ มาฟังกันได้เลยครับ จะแม่นยำมากๆเลยครับแต่ถ้าใครจำเวลาเกิดไม่ได้นะครับ เกิดในช่วงราศีมีนก็มาฟังกันได้เช่นกันครับ อันนี้ที่ขึ้นอยู่นะครับ เป็นดวงดาวจรนะครับ โอ้โห โดดเด่นมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ ในเดือนนี้นะครับและที่สำคัญครับดาวมฤตยูครับเลข0ย้ายวันที่ 7 เดือน 7 นี้แล้วนะครับและอาจารย์ก็ได้ทำคลิปแบบเจาะลึกถึงพื้นดวงเลยนะครับ ใครยังไม่ได้ฟังไปฟังคลิปหน้าปกแบบนี้นะครับ ฝากลิงก์ไว้ที่มุมขวามือด้านบนแตะเข้าไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูคลิปนี้ต่อครับ ก็จะแม่นยำมากเลยครับ ทีนี้เรามาเริ่มที่ตัวเรากันเลยนะครับ ก็ต้องบอกครับว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวเรา ต้นเดือนถึงวันที่ 22 กรกฎาคมยังเดินหน้าเต็มกำลังครับ แสดงว่าอยากทำอะไรรีบทำลงมือขยันสู้ลุย จะประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนนะครับ แต่ถ้าหลังวันที่ 22 กรกฎาคมไปแล้วเข้าปลายเดือน เห็นไหมครับ ดาวพฤหัส เดินพักองศาถอยหลังก็จะยาก ก็จะมีขั้นตอนมีโปรเซสเยอะขึ้น จะไม่ง่ายแล้วเห็นไหมครับ แต่ก็ดีอย่างหนึ่งคือพักในบ้านตนเอง จะไม่ค่อยส่งผลกระทบมากเท่าไหร่นัก แต่ให้รู้ไว้ว่าถ้าตัวเรา ตั้งใจขยันมุ่งมั่นมีเป้าหมายลงมือทำเลยครับเพราะดาวพฤหัสทับลัคนาเป็นเกษตราธิบดี ดีที่สุดใน 12 ราศีเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาอุปถัมภ์สุขภาพร่างกายแข็งแรงลุย แต่หลังวันที่ 22 ไปแล้วมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยโรคเก่ากำเริบเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้นะครับมันนั้นต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะ หลังวันที่ 22 ไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้าง โอ้โห ชัดๆครับ รวยสุดๆในปีนี้ เพราะดาวอังคารเจ้าเรือนการเงินเกษตราธิบดีและไม่ได้อยู่เพียงดวงเดียวอยู่กับดาวราหู ซึ่งเป็นเทวีโชคมาก่อนแล้ว นะครับ และอังคารราหูได้คู่ธาตุลมเสริมกันอีก บวกกันหลังวันที่ 7 กรกฎาคมไปแล้ว ดาวมฤตยูย้ายออกจากเรือนการเงินอีก โอ้โห 7 ปีที่ผ่านมาเจอกันไหมครับ ผันผวนทางด้านการเงิน หมดเงินเจ๊งโดนหลอกโดนโกงโดนเทอะไรสารพัด แต่หลังวันที่ 7 ไปแล้วเฮดัง ๆ ครับ ต้องสั่นกระดิ่งเลย เพราะว่า เห็นแล้วสุดยอดมากนะครับ จะรับเศร้ารับซ้ายจ่ายขวาหมุนเข้าหมุนออกอะไรได้หมดเลยนะครับ เป็นจังหวะที่เราจะเรียกว่าหาเงินหาทองได้เป็นกอบเป็นกำ ร่ำรวยที่สุดแล้วนะครับ รวยที่สุดในปีนี้เลยนะ ดาวอยู่ทั้งเดือนด้วยแปลว่านิ่งมาก ไม่มีความผันผวน แปลว่าขยันสู้ลุย มีประมูลก็แข่งไปเลย จะได้มาจากความรู้ความสามารถตัวเราเอง ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์หรือจะมีคนใจดีมาให้มาสนับสนุนสายเปย์ได้หมด เพราะเทวีโชคไงไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง อะไรแบบนี้นะครับโอ้โหเรื่องเงินนี่ ดูแล้วโดดเด่นแถมดาวเสาร์ยังเป็นเกษตราธิบดีเรือนลาภะเห็นไหมโชคลาภก็มีดาว ดาวการเงินก็มีถึง2ดวงโอ้โหโดดเด่นนะครับอันนี้เป็นดาวจรนะถ้าพื้นดวงใครอังคารเด่นนะโอ้โหได้เป็นกอบเป็นกำแต่ถ้าพื้นดวงใครอังคารไม่เด่นก็ลดน้อยกันลงไปนะครับตามพื้นดวงนะครับ เรียกว่าตามบุญตามกรรมที่ทำมานั่นเอง ส่วนในเรื่องโชคลาภครับก็ชัดเจนครับดาวโชคลาภดาวเสาร์ยังเป็นเกษตราธิบดีถึงพักองศาเนี่ยผมบอกเลยเดือนที่แล้วเล่นเลขอะไรตามเลขนั้นแหละเดี๋ยวออกอีกนะครับอาจจะมีกลับบ้างหน่อยนึงเช่น05 07เนี่ยเห็นไหมเพิ่งออกไปอาจจะออก70อาจจะมี75 57 38 83อะไรอย่างเงี้ยเล่นไปเถอะครับจะมีมุมที่จะถูกนะครับแล้วซื้อกับผู้หญิงด้วยเพราะดาวการเงินมีดาวราหูเป็นเทวีให้โชคหรือจะซื้อตอนหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วก็ได้เพราะราหูโดดเด่นภาคกลางคืนอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ได้เลยหรือเลขจากตัวเราก็ได้ที่เราชอบที่เรารู้สึกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีโชคมีลาภนะยังมีอยู่นะครับในเรื่องของโชคลาภวาสนานะโดดเด่นอยู่นะได้ทั้งตัวเองได้ทั้งโชคโอ้โห เรียกว่าดวงปังปุริเย่มากอยากให้มาฟังอยากให้แชร์กันไปให้บอกเลยว่าถ้าเราดวงดีแล้วเราไม่ทำอะไรเลยอยู่นิ่งๆนอนๆก็เงียบเหมือนเดิมนะครับไม่ได้อะไรแต่ถ้าดวงดีแล้วลงมือทำขยันตั้งใจทุกอย่างนะครับงานจะเข้ามาเยอะหน่อยก็ไม่ต้องกลัวเพราะดาวการงานก็ทับตัวก็ทำไปสิครับเห็นไหมโดดเด่นครับดีใจแทนเลยนะครับเนี่ย การงานก็ดาวพฤหัสเห็นไหมก็ทับตัวเป็นเกษตราธิบดีก็มั่นคง ก็ต้องรีบทำหน่อยเพราะหลังวันที่22กรกฎาคมงานมันจะชะลองานมันจะยากงานมันจะยึกยัก งานมันจะเรียกว่ามีปัญหาก็ได้นะครับ แต่ถ้าต้นเดือนถึง22เนี่ยลุยเลยครับโดดเด่นผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาบุญธรรมเข้าหาได้หมดโอ้โหการงานใครทำธุรกิจเปิดตัวร้อนไม่ว่าจะเปิดตัวทางด้านออนไลน์ไลฟ์สด Facebook YouTube Instagram ทำไปเลยนะครับอันนี้ดี ใครทำพนักงานก็ทำไปเลยครับผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นคุณค่าได้งานดีๆมาทำใครตกงานก็รีบหานะครับได้ก่อนวันที่22สำหรับวันที่22แล้วไปหางานไปเปลี่ยนงานเนี่ยไม่แนะนำครับนะจะได้ยากครับให้รู้ไว้เลยนะ เรื่องงานก็โดดเด่นโอ้ได้หมดนะครับในเรื่องของครอบครัวครับ ครอบครัวก็คือ ดาวพุธนั่นเองนะครับ ดาวพุธตอนนี้นะครับเดินเสิร์ชเดินไวเดินเร็ว จะแปลว่ามีเกณฑ์ ได้สมบัติได้อะไรดีๆก็ได้ได้บ้านได้รถก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีถึงวันที่12เห็นไหมโอ้โหเรื่องบ้านรถครอบครัวกำลังดีพอหลังวันที่12ไปแล้วนะครับก็จะย้ายไปสู่เรือนปุตตะก็มีเกณฑ์ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้นะครับแล้วดาว ครอบครัวดาวพุธเห็นไหมครับไปเล็งกับดาวเสาร์ เจ้าเรือนลาภะได้คู่สมพล12ถึง28เนี่ยโอ้โห มีเกณฑ์เลขบ้านเลขรถออกนะครับช่วงกลางเดือนไปแล้วก็ได้อีกแต่พอหลังวันที่28ไปแล้วเนี่ยดาวไปอยู่ในเรือนอลิอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มเบาลงอาจจะมีคนในบ้านเจ็บป่วยข้าวของเครื่องใช้ชำรุดเสียหายก็ไปซ่อมแซมซะเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปนิดนึงก็คือดาวศุกร์ครับที่ไปลอย นะก่อนวันที่14เนี่ยโห1ถึง14เนี่ยโหดาวศุกร์เป็น3นะศุกร์3นี้จะเจริญยิ่งยศนาครับแม้เกิดตระกูลต่ำต้อยยกให้เสมอพงพันธ์ผู้ดีแปลว่าเจริญรุ่งเรืองมีเกณฑ์ที่จะออนไลน์ปังเนื้อหอมฮอตทำอะไรก็ขึ้นมีเสน่ห์โอ้โหได้ทุกเรื่องเลยถ้ามองเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็แปลว่าตัวเราเองจะหางานหาเงินได้เยอะมีอีเวนต์เข้างานเข้า นะครับ ดีใครทำออนไลน์โซเชียลจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษเรียกว่าอย่าอยู่กับที่ครับต้องไปพบปะเจรจาติดต่อแล้วดูดิครับวันที่7ถึงวันที่14มีดาวมฤตยูมาเสริมอีกเรียกว่าดังระเบิดระเบ้อเลยก็ได้ระเบิดเพราะดาวมฤตยูคือระเบิดก็ได้ระเบิดปรมาณูมันยิ่งใหญ่ไงเห็นไหมแล้วไปอยู่กับดาวศุกร์ก็ดังเลยแต่หลังจากนั้นก็จะเบาลงหลังวันที่14ไปแล้วนะครับตรงนี้ให้เข้าใจตรงกันเดี๋ยวเราจะมีเกณฑ์เดินทางไปหาญาติพี่น้องครอบครัวมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในเรื่องความรักครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดาวความรักคือดาวพุธโคจรเป็นเกษตราธิบดีในวันที่ ตั้งแต่วันนี้แหละที่ฟังอยู่เลยนะ ถึงวันที่12โอ้อันนี้แจ๋วอยู่ในเรือนพันธุถ้าโสดก็มีเกณฑ์เจอคนใกล้บ้าน ใกล้ตัวอะไรอย่างนี้นะครับแต่วันที่12ไปแล้วถึงวันที่28ไปอยู่ในเรือนปุตตะมีเกณฑ์ ได้เด็กก็ได้นะครับตรงนี้ ได้คนรักอายุน้อยกว่าอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วค่อยไปเขาเรียกว่าลดลงในวันที่28ไปแล้วนั่นก็ปลายเดือนโอ้โหมันก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะอาจจะแฟนอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรแบบนี้นะครับ เห็นไหม ส่วนคนโสดครับเนื้อหอมมากฮอตมากเพราะศุกร์สามนี้จะเจริญยิ่งยศนาปทุมเกณฑ์เนื้อหอมดุจดังดอกบัวใครเข้าใกล้ใครเห็นเราก็ปลื้มอยากจะขอเบอร์ขอไลน์ขอ contact มาติดต่อเจรจาเห็นไหมแต่ว่าเราต้องแต่งตัวสวยๆน่ารักน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสโอ้โหช่วงนี้ความรักจะดีนะเพราะดาวพฤหัสก็ทับลัคนาด้วย แต่เพียงแต่ว่าดาวการเงินโดดเด่นกว่าเท่านั้นเองถ้าให้เลือกเราก็เอาเงินไว้ก่อนก็ได้นะแต่ถ้าเรียกว่าถึงเวลาแล้วเราก็มีนะเราก็ไปเจอใครในช่วงนี้ก็ได้นะแต่ปลายเดือนก็ระวังหน่อยและยิ่งมีดาวอังคารราหูคู่ท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาด้วยเห็นไหมก็ต้องระมัดระวังนะครับช่วงปลายเดือนจะไปเจอคนมีเจ้าของนั่นเองนะครับตรงนี้ ลูกบุตรหลานบริวาร ก็เห็นและได้ชัดนะครับว่ามีดาวอาทิตย์กับดาวพุธมาลอยอยู่ในภพปุตตะ ดาวพุธนี่มาทีหลังนะ ดาวอาทิตย์มาวันที่17ดาวพุธมาวันที่12ดาวพุธมาก่อนเห็นไหม ก็พุธกับจันทร์เป็นคู่มิตรกันอาทิตย์กับจันทร์ก็คู่สุริยันจันทราแต่ดาวอาทิตย์เนี่ยวันที่17เนี่ยได้มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงเห็นไหมครับก็แสดงว่าเราก็จะต้องฟันฉงเฉง นะครับว่าจะต้อง ลุยหน่อย บู๊หน่อยให้ลูกหลานบริวารไปทำงานมากขึ้น นะดาวอาทิตย์มาจากเรือนอริก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆอุปสรรคนำมาซึ่งความสำเร็จก็อย่าไปกลัวสิครับก็ทำก็ลุย นะตรงนี้บอกได้เลย มีปัญหาบ้างแต่ไม่เป็นไรมากนะครับบอกได้เลยเพราะดาวพฤหัสเราดีคุมอยู่ทุกอย่างนะครับ นะแล้วเดี๋ยวพอดาวอาทิตย์ย้ายออกไปกลางเดือนหน้าก็เบาลงวันที่ เรียกว่าดาวพุธก็ย้ายออกก็เบาลงอีกนะครับให้รู้ไว้ตามนี้นะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปครับเลขดีๆครับ057มฤตยูย้าย0มา5พักองศา7พักองศา38ลอยในเรือนการเงินโอ้โหชัดเจนมากขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านสำเร็จร่ำรวยนะครับแล้วใครที่อยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาฟังต่อได้เลยว่าต้องทำยังไงดูเราได้อะไรบ้างและภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีไว้ดีอย่างไรก็ฟังได้เลยครับแล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง add ไลน์ @greattewa65 นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็ add ไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ